อือหือหอมหอมแก้มพี่จีก่อนหอมแก้ม หอมแก้มพี่จี จุ๊บจุ๊บอะจุ๊บ จุ๊บ อะหอมอีก อะจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บ จุ๊บรักพี่จีแล้วลูก พี่จีให้น้ำหอมแก้มเหรอลูก จุ๊บจุ๊บค่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อะจุ๊บ จุ๊บ รักกันใหญ่เลยอะจุ๊บจุ๊บอีกแล้วจุ๊บอีกแล้ว เนี่ยจุ๊บจุ๊บเหรอลูกจุ๊บจุ๊บพี่จิเหรอคะ พี่จิจุ๊บน้องเหรอลูก อะจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บกันอืมรักกัน น่ะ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  ชอบจะไปลอดท้องพี่จีเขาเดี๋ยวก่อน ทำไมหนูชอบไปลอดท้องพี่จีอะลูกหืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะลอดท้องพี่จีอีกแล้ว เจ้าเมียงเอ้ย